ขอตั้งพระราชศรัทธา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานตามที่นางสาวพัชธร กิตตินุกูลศิลป์ ขอพระราชทาน มาเพื่อถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการ ช่วงไตรมาส ในโอวาทวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระกฐินทานนี้ กระทำกฐินถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทอญ
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นเนา เพราะเรามีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทยให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยทำรงรากเอ่ย ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นเนา เพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มันยืนยง คุณพระช่วยทำรงรากเอ่ย